ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ กับคุยให้คิดกับนิชากรนะคะ แล้วต่อไปนะคะ นี่จะอัปโหลดคลิปในส่วนของนิชากรคุยข่าวมาให้ฟังนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ การที่เรื่องของการเมืองนะคะ ฟักเอ่อพรรคฝั่งประชาธิปไตยนะคะ ที่เป็นพรรคที่ชนะนะคะ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะคะ ที่จะทำให้คุณพิธาไม่สามารถนั่งเก้าอี้นายกได้นะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วฝั่งประชาธิปไตยก็เป็นฝั่งที่ชนะการเลือกตั้งนะคะ ฝั่งอนุรักษ์นิยมนะคะ ตอนนี้ก็คือทำการบ้านนะคะ แล้วก็เอ่อ reset กันใหม่นะคะ reorganization ว่าจะต้องสู้ต่อไปยังไงนะคะ พรรคการเมืองที่เงียบผิดปกติก็คือพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ ตอนนี้พรรคภูมิใจไทยนะคะ ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ก็มีออกมาพูดบ้างอะไรบ้างนะคะ มีคุณอลงกรณ์ออกมาสนับสนุนพรรคก้าวไกลนะคะ ซึ่งเป็นฝั่งพรรคประชาธิปไตยนะคะ สนับสนุนว่าคุณพิธาไม่ผิดนะคะ ส่วนคุณมาริกาขณะที่อยู่พรรคประชาธิปัตย์ด้วยกันนะคะ ออกมาด่าพรรคก้าวไกลอย่างเมามันนะคะ ว่าไม่ควรแตะหนึ่งหนึ่งสองนะคะ เอ่อ นโยบายของพรรคก้าวไกลทำไม่ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ เงินเดือนขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ทำไม่ได้ ต้องทำในปี เจ็ดสิบ โน่นนะคะ แล้วก็คุณพิธาโกหกในเรื่องของ เอ่อ ประวัติส่วนตัวนะคะ แล้วก็การศึกษา แล้วก็ตอนที่คุณพิธากลับมาเมืองไทย ตอนที่คุณพ่อเสียชีวิตด้วย ถามว่าอะไรคือความจริงและอะไรคือสิ่งที่โพธนาโพ่นน้ำลายใส่กันนะคะ คุณจะเห็นได้ว่ายกตัวอย่างพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ซึ่งไม่มีความเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า ยูนิค หรือว่าไปในทิศทางเดียวกัน เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่ไม่มีเจ้าของนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นนะคะ แต่ว่าการแสดงความคิดเห็นคุณจะเห็นว่าคุณอลงกรณ์กับคุณมาริกาเนี่ยคิดเห็นต่างกันนะคะ แล้วก็เป็นที่เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่านี่ไปฟังคลิปไลฟ์สดของคุณมาริกาที่ออกมาพูดถึงพรรคก้าวไกลที่ เอ่อ รายการของคุณสรยุทธ์มาออกนะคะ ดุเดือดแซ่บเผ็ดมันมากนะคะ คุณลองไปตามฟังได้นะคะ แอดมาริกาบุญนะคะ ใน TikTok นี้ก็คงเอาออกมาพูดไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ นี่คิดว่าการแสดงความคิดเห็นน่ะทางการเมืองนะคะ ตอนนี้มันเป็นการสู้กันในเรื่องของจิตวิทยา แล้วก็เรื่องของกฎหมาย การ การแสดงความคิดเห็นนะคะ เป็นความเห็นส่วนบุคคลของคนคนนั้นนะคะ ไม่ควรจะเอาพรรคเข้ามานะคะ นี่คิดว่าคุณมาริกาเนี่ยถูกนะคะ เพราะว่าเขาไม่ เขาพูดแสดงความคิดเห็นส่วนตัว แต่เขาไม่ได้พูดว่าพรรค เขาไม่ได้เอาตัวพรรคมา เพราะว่าพรรคเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้รวมกันนะคะ แต่คนบางคนนะคะ เอาคำว่าพรรคออกมานะคะ เอาคำว่าพรรคออกมาทำให้ตัวตนน่ะของตัวเองมีตัวตนนะคะ ซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่พรรคก้าวไกลนะคะ จะไปยกมือเสนอ เอ่อ ไม่ใช่ค่ะ พรรคประชาธิปัตย์จะไปยกมือเสนอพรรคก้าวไกลนะคะ เพราะมันมีหลายๆส่วนหลายๆคนนะคะ คืออุดมการณ์มันก็ไม่ได้แล้วอะค่ะ นโยบายก็ขัดกันนะคะ อย่างคุณจุรินทร์ก็ออกมาพูดนี่คิดว่าชัดเจนนะคะ แต่หลายๆคนนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสีไปเพื่ออะไรก็ไม่ทราบนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดน่ะ